สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เสาร์ของวันที่ 24 ก.ค. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องบ่าวดินมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในดงโจดนะครับ มาถือกมองพี่น้องเอ้ยจอดรถนอโจดสั้นสากหลากอยู่แต่ละกอพี่น้องขนขิงลุกพี่น้องครับ นี่ตอนนอใหญ่ๆครับบ่าวดินหมดบ่าวดินสีไดบ่ครับพี่น้องครับ แนมไปมีตอนนอใหญ่ๆครับพี่น้องเดี๋ยวมาเอารุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นอโจด นี่ นะมีตัวนองามๆเลยครับ ไหนพี่น้องผม แบบสวยๆเลยครับ พี่น้องแต่สะอ่อนบ่ครับพี่น้อง นะ ปาด น้องเอ้ย นี่แม่ข่อย นะ ปาด น้องงามงามครับ นี่ครับ สวยงามอีหลีครับ นะครับ นี่ครับ นะ ตาสะอ่อนครับพี่น้องผม นอไม่โจด กำลังผลนอออกนี่แต่งามๆครับพี่แม่ครับ ผมอยู่ฟังผลก็มีครับ แม่ครับ ปาด งามครับ แม่พี่น้อง นะ สุดยอดเลยครับ นี่พี่น้องครับ ก้อนนี่พี่น้อง นะ นี่ตัวนอนใหญ่ๆครับ นี่ครับ คุณนะ อวบทั้งนั้นเลยครับ นะ เฮ้ย แม่ครับ นะ แม่ครับ พาด ร่องน้ำแห้งนี่ หน่อโจดเพิ่นออกหน่องามตัวครับพี่น้องผม แม่ครับ น้ำลด นี่กระปูพร้อมครับพี่น้อง กระปูไตกระปูไต ไม่เอาหนูหรอกวันนี้มาหาหน่อไม้โจด ไม่เอาหนูหรอกครับ มันกำลังทาง แทงหน่อออกงามเลยครับ หน่อโจดก็ดี หน่ออวบๆงามๆเลยครับ น้อง ก้อนนี่ครับ มื้อนี้เขาป้าโจทย์ครับพี่น้องครับ โอ้ย มางามแท้พี่น้องผม ดูสิครับสวยงามจังเลย อ่อนๆเลยพี่น้อง แบบงามเลยครับ ปาด โอ้กำลังขึ้นครับพี่น้องผม โอ้ กำลังขึ้นเป็นนองามๆเลยครับ นอนลงมาเถอะ เอาไม่หุ้งเอียงนะพี่น้อง ยังไงครับนี่ คือโคตรลงทุนนะพี่น้อง อืม อืม เปิดนอนนี่พี่น้องผม สุดยอดเลยครับ มันกำลังปรุงครับพี่น้องผม ปาด พี่น้องครับ ปืด นะ โอ้ย สอนมาครับ ปาดก่อนนี่ยังครับพี่น้อง อืด โอ้ โห ปาดก่อนนี่พี่น้อง นอโจทย์ได้นี่ครับ โอ้ย โอ้ย เจ้านี้เบิดบ่ครับ พี่ ข้างในก็มี อุ้ยแต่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 ตกกันได้น่ะ สอนน้ำเบาดินบ่ครับ นอโจทย์สวยๆเลยครับ ปืด ปืด นองามคัก เบิ้งบ่คักกับบ่หัวได้ครับนี่ ว่าเป็นนอโจทย์นะครับมันไล่ๆ เบิ่งแน่ครับ ปาด พี่น้อง ปืด เบิ่งก้อนนี่แห้งครับ พูนะ ปืด มันสะอ่อนแต่พี่น้องครับ พูนะ ปืดนี่แม่นเบิดครับนี่นี่ นี่นี่ ปาด เบิ่งแน่พี่น้องผม ตาสะอ่อนบ่ครับ เบิ่ง อ่อนอวยสวยเลยครับปุ่นนะ ปาด แม่จ๋าแม่จ๋ากอนี่ เบิ่งแน่ครับ ปุ่นนะ ปุ่นนะ พี่น้องป้องไป แม่แม่ เอฟ ซี ห้องเนี่ย สอนนอโจดน้ำบาวดินบ่เต็มกำมือแล้วบัดนี้ครับ นะ นะ แหนงโจดนะครับเนี่ย เขาถือกมอง จอถือกปองพี่น้องเอ้ย ถ้าสอนน้ำบ่ครับ เมื่อ พาดินสิปงไว้ก่อน ข้างบนมีอีกบ่ เอามีอยู่ตัวนี้ นี่ ตอนนี้ครับบ่เห็น ปาด เต็มกระตาพี่น้อง สวดห่วง คุณนะ อุ้ย แหนงงามๆเลยครับ สอนบ่ครับ อุ้ย อ่อนอวยสวยครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย งามแท้ครับ แหนงนอโจด สุดยอดครับ ปาด เนี่ย ปืดพี่น้องผม โอ้ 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 พี่ ลวงไงพี่ครับ ป้าเราเป็นตาสะอ่อนเห็นแม่แม่ครับ เมื่อไง แหนงโจดด้วยนี่ หน่อโจดนะครับ สุดยอดเลยครับ อ่อนๆทั้งนั้นเลย พี่น้องผม ครับ บ่าวดินกระสิย่างไปหารถแล้วครับ อู้แต่มันเข่าถือหมองครับมือนี่ งามงามพี่น้องทำไมบ่าวดินมือนี่ หน่อไม้โจดครับ สุดความงามเลยครับมื้อนี้ สุดยอดความงามเลยครับ งามอีหลีอีหลอ งามแต้ๆ ดอกผักอีหินมางามแท้พี่น้อง โอ้ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับ เช้านี้ของหน่อไม้โจดนะครับอุ้ยบางแง่พี่น้องสวดกระตา เขาถือกมองถือกแกครับนี่ตัวนออ่อนๆพุ่นนะเต็มกระตาหนออุบอวบทั้งนั้นเลยครับ หนอโจดของบ่าวดินนะครับเช้าของวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับบ่าวดินกับสิกลับแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบ่าวดินกับสิริกลับแล้วครับเมื่อนี้ได้หนอโจดแบบสุดยอดเลยครับมึงเนี่ย เต็มกระตามีตัวนองามๆครับ บ่าวดินขอบคุณขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องครับจากพ่อจากแม่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนพี่น้องทางลาวครับเอ้ยไอ้ซ่ายิ่ง พ่อแม่ที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับไปสู่ชีวิตทางต่างแดนนะครับบ่าวดินก็ขอบคุณจากใจครับเมื่อนี้บ่าวดินกับสิกลับละครับขอให้พี่น้องอยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ ดอกผักอีหินพี่น้อง สวยงามตะการตาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานด้วยครับ